เดี๋ยวหนูจะซูมให้ดูนะ วัดบ้านกลางเขามีงานกันนะคะ ซูมสุดแล้วได้แค่เนี้ย นู่นคนเยอะอยู่นะ พาแสนดีมาลอยกระทงที่สุพรรณค่ะวันนี้จะมาลอยที่หน้าบ้าน ลอยกระทง ในวันสงกรานต์อร่อยไหมพี่เอิร์ธ <laughs> ไม่พูด ให้ภาพมันบรรยาย
เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวเราทอดมาอีก
<laughs> มันหยุดไม่ได้
พอลูกบอกอร่อยทอดใหญ่
พออร่อยนี่เอาใหญ่
ที่เพื่อคนจะซื้อ
ขวดกำเหมือน
อ๋อจะขาย ทำขายกล้วยเนอ ก็คิดถึงอยู่นะตอนก่อนเราขายดีมากเลย
นานแล้วนะ
น้ำพริกแล้ว
นานแล้ว ฮะ
น้ำพริกแล้ว
น้ำพริกดีแล้ว
แต่ว่าพอไปถึงคนซื้อมัน
มาคุมยาก
เละมันกรอบ
อ๋อมันไอ้นี่กระแทกไปกระแทกมา
ใช่มันเลือดชิ้นเล็กๆ
นั้นไม่เป็นแผ่น
ตอนส่งแบบตอนที่เราส่งอะเป็นแผ่น
<laughs> ถึงแล้วเหลือครึ่งแผ่น
<laughs> ไม่ถึงครึ่ง
พี่เอิร์ธมีลูกสาวควรไว้หนวดด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นหนวดไหม มีนะมีนะ <laughs> อยากเห็นน้องแสนดี แสนดีสวัสดีหน่อย แสนดีจ้าจ้า จ้าจ้า <laughs> ใช่ไหม
ก็ล้างมือกันนะ
เดี๋ยว ล้างมือ พอล้างมือแล้วเย็นนี้เราก็ขอขมาพระแม่คงคา <laughs> วันนี้คือวันขอขมาไง
ทำไมอะล้างได้ เราไม่ได้ทิ้งอะไรลงขยะ
<laughs> อยากไปลอยหน้าบ้านแสนดีนี่ต้องรีบเลยนะเพราะว่า ไอ้เมฆก้อนนี้มันอยู่บนหัวเราเลยเนี่ย
ฮะ
เนี่ย
ไม่ตก
ไม่ตกหรอไปเนาะ ไปไปไป
ตกเขาบอกตกอีกทีวันที่9
<laughs> เนี่ยเขาเดินไปลอยกระทงเขาลอยกันเร็วจังเลยล่ะ
เย็นสบาย
นี่เพิ่งจะ5 โมง
คนมีธุระรีบลอย
ไม่ถูกละ <laughs> เขาอยากมาดึก วันเพ็ญ
พี่พันตายยัง 5 นาที
5 นาที
5 นาที
ลอยทั้งวัน นู่นมีกระทงลอยมาที่นี่ด้วยนะ กระทงต้องผ่านหน้าบ้านเรา ปีที่แล้วตอนเช้าก็มีกระทงมาติดที่บ้านเรา
เดี๋ยวคืนนี้น่าจะลอยกันเยอะ
แต่ปีที่แล้วไม่ได้น้ำขนาดนี้ใช่ปะ
ก็เยอะอยู่นะปีที่แล้วอ่ะ เยอะทุกปีแหละ ยายเป็นคนสุพรรณจ้า รอเก็บที่ประตูน้ำโพพยา <laughs> ใช่เขาจะไปกองรวมกันที่นู่น แต่เดี๋ยวหนูจะทำกระทงแบบปลากินได้ค่ะ
แล้วเอาเครื่องทำกระทงมานี้ป่ะ
ฮะ ได้ทำตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวหนูจะทำกระทงกัน
แต่ว่าทำ โนมีแบบแล้วใช่ไหม
ไม่มีแบบหรอก
แก้วอะไรนั่นหรือเปล่า
โอ้โหหัว แม่น้ำโพพยาอันนี้เป็นแม่น้ำท่าจีนค่ะ ปีนี้น้ำเยอะมากใช่เมื่อกี้ไปอัดเสียงแล้วก็ผ่านทาง บางปะม้าบางปะม้านี่ก็น้ำท่วมนาคือท่วมทุกปีแหละ ตั้งแต่เด็กก็คือแบบเห็นมาทุกปีว่าน้ำมันก็ท่วมนาอะไรเงี้ย แต่ปีนี้ก็ยังท่วมอยู่ น้ำล้น ที่จริงบ้านเราก็สูงอยู่นะแต่ว่าวันนี้กลับ มารอบนี้น้ำเยอะอยู่ค่ะ น้ำตะลิง อันนู้นมีอะไรอะกระทงอยากรู้จังเลยกระทงอันนั้น มีซองมีอะไรอยู่ด้วยนะ ทุกคนเห็นไหม กระทงมีซองด้วย นั่นน่ะสิเนาะใส่ซองนะ ใครอยู่โพพยาช่วยเช็คให้หน่อย <laughs> น่าจะไปยันโพพยา น้ำหน้าลอยกระทงใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำกระทงกันตรงนี้เดี๋ยวเรามาแล้วพ่อคุณมาแล้วไปหาแสนดีก่อน
จะได้กินข้าวที่อิ่มแล้ว
ลอยลอยกระทง
มาแล้ว
เฮ้ย
นี่
มาแล้วค่ะ
นี่เตรียมไปให้แป้นดี
แสนดีทำกระทงไง
เนี่ยเตรียมไปให้แป้นดีทำกระทง
นี่
เนี่ย เห็นเดือน12อันนั้นนะ
เอาไม่
เอาไหมอ่ะลองเพลง
ข้าวเต็มปากเลยเดี๋ยวก่อน ข้าวเต็มปาก
เพ็ญเดือน12ลองลอยไง กระทงลอยไป อ่ะร้องเพลงกับแม่คุณนี่
เคี้ยวก่อนเคี้ยวข้าว
สายน้ำไหลเที่ยวไหลส่ง
แต่นี่เคี้ยวยัง
เคี้ยว
เคี้ยวก่อนเร็ว
ข้าวเต็มปาก
ไม่ปัดทิ้งนะเคี้ยวข้าวก่อน
เดี๋ยวแม่เตรียมแม่คุณเตรียมให้นะคะ
ไหนมาคุณเตรียมอะไรให้
นี่ไง
เอ้าทำกระทงกัน
ไปทำกระทงกัน เนาะแม่คุณเตรียมไปกองให้ก่อนนะกินข้าวก่อน
กินข้าวให้หมดกันนะ ใช่เดี๋ยวแม่มารับนะ เนี่ยแสนดีกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวไปเตรียมมาให้นะ นี่เย็นนี้เรามีผักต้มอร่อยมาก นี่ผักอะไรเนี่ย นี่ ผักบ้านเรา โทรศัพท์ใคร
เคี้ยวก่อนค่ะแต่นี่
ฮัลโหลค่ะ
อะไร
ไอ้ฮัลโหลแม่คะไอ้เป้า
จะหนูเปาเองหนูเปาจ้ะ
กาวมันมีแต่แบบนี้จ้ะน้องเปาไม่มีแบบลายเข็ม
ต้อง
มีแต่เหมือนกาวตาช้างอะ
โอ้ได้ไหม
โอ้ยเการ้อน
เการ้อน
ปลากินได้ไหมล่ะ
<laughs>
ได้ไหมคะ
หรือว่ามันใช้กาวแหละแป้งเปียกเหรอ อันนี้ร้านอะไรคะพี่อ๋อม
ไอเซเว่นจ้ะ
อ๋อ
เซเว่นหน้าบ้านน้องเปาเลย
หน้าบ้านหนูเหรอ
เซเว่นสี่แยก
ใช่
หนูว่าไม่ได้มั้งเอาไอ้นี่ไหม
ใช่ไหม อะไรเอ่ยสเตปเปิลเหรอ
ไม่กล้าให้ปลากินจะเอาแต่แบบนี้
ไอ้นี่ไงเอาข้าวมาบดไหมทำ
อาหารปลา
อ๋อ
ข้าวเหนียว
ไอ้กาวน้ำไม่มีเหรอปกติเครื่องเขียนมีกาวน้ำนะ
ไม่มี
มีแต่แบบนี้ค่ะเป็นอันนี้เซเว่น
หมดมันหมด เซเว่น
แต่ว่าเครื่องเขียนที่นี่มันไม่มีกาวแบบไม่มีกาวเออะไรนะสีขุ่นๆนะใช่ไหมคะ
กาวน้ำก็ได้หรือกาวลาเท็กซ์ก็ได้
หนูไม่ เป็นไรหรอกพี่อ๋อมเดี๋ยวทำเอง
จ้า
จ้ะ
ได้ได้จ้ะ
นี่ครับ
โอเคค่ะจ้ะ
นะเดี๋ยวแม่ไปกวนกาวให้
เอาอะไรมากวนอ่ะประเด็น
<laughs> ข้าว
ถ้ามีแป้งก็ยังว่าไปอย่างแป้งมันอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มี
เออบอกป้าออมซื้อแป้งมันในเซเว่นมีห่อเล็กๆน่ะ
แป้งมันเหรอ
อืม มากวนแป้งมันก็ได้
แป้งมัน แป้งมัน
ใช่กวนเป็นกาวเอง
พี่อ๋อมจ้ะพี่อ๋อม ในเซเว่นมีแป้งมันไหมคะแป้งมัน
แป้งมันเหรอเดี๋ยว
จ้ะ
เอามากวนเอง
ถ้ามีเอาใช่ไหม
ถ้ามีก็เอาแป้งมันดีกว่าเดี๋ยวเอามากวนเองจ้ะ
ได้ ได้ได้จ้ะได้โอเคค่ะได้เลยค่ะ
ครับผมครับ ไม่งั้นปลากินปลาเข้าคอนะใช่ไหม
ใช่ เออ แม่คุณยิ่งจะเอาไม้แหลมเสียบอีกนะคะ
ก็เปาบอกว่าให้เอาไม้มา
ปลากินยังไงอ่ะ
ไอ้ขนมปัง
ฮะ
ขนมปังไอ้นี่ไงขนมปังกะแล
ถ้าเป็นกระทงใบตองอะไรได้อยู่แต่นี่ขนมปังปลามันเห็นก็สวบอยู่แล้ว
เออปลามัน
เราก็ไปรอไง
เออสวบตอนไหนก็รอกัน
ใช้น้ำแปะได้เหรอเขาบอกว่าใช้น้ำแปะเอา
ใช่แม่เห็นเขาเอาอะไรแปะก็ไม่รู้แม่เห็นเขาเอาไอ้ เอาขวดบดให้แบนนะแล้วก็มาตัดเป็นรูปหัวใจใช่ค่ะไอ้ที่ขนมปังอันเนี้ย
คืออะไรอะ เหรอ
เอาขวดบดให้แบนแบนแล้วก็เอาตัดเป็นรูปหัวใจแล้วก็เอาน้ำทาทา
อืม อืมพี่บอกว่าใช้ไข่ขาวก็ได้
แล้วก็
เหรอ
ได้หมด
อ๋อไข่ขาวแบบว่ายังไม่สุกใช่ไหม
ใช่ ของมันเป็นไอ้นี่อยู่แล้วไงมันเป็นเนี้ยวๆอยู่แล้วต้องไป
เฮ้ย บอกลืมบอกป้าอ๋อม
แย่หู
ซื้อ ชาข้างๆเซเว่นมาหน่อยนะหลงเลย
เซเว่นไหนกัน
เซเว่นนี้แหละใกล้ๆมันจะมีร้านขายชาอยู่ข้างนอก
มานานแล้วไม่ได้
ลืมเลยเมื่อกี้
ใช้
พรุ่งนี้
อะไรอะใช้น้ำขนมแปลกคู่คืออะไร น้ำก็ติดกันเดี๋ยวไปทดลองกันนะโอ้ยแดดออก น้ำก็น่าจะแตะได้อยู่เนาะ ไว้เราโดนบล็อก